ปกป้องครอบครัวที่คุณรักด้วยประกันมรดกโรคร้ายแรงจาก FWD ก่อนที่จะซื้อประกันนะครับผมเนาะโดยปกติแล้วเราต้องซื้อมาเพื่อแก้ไขนะครับผมหรือว่าช่วยแก้ปัญหาเรื่องบางเรื่องให้กับครอบครัวของเราใช่ไหมครับทุกท่านในวันนี้นะครับในครอบครัวของเราครับกังวล4เรื่องนี้ไหมครับผมเนาะอายุสั้นเกินไปอายุยืนเกินไปทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงกับโรคร้ายแรงครับถ้าไม่กังวลนะครับไม่ต้องดูคลิปนี้ต่อเลยเพราะว่านะครับผมเนาะประกันมันจะไม่ช่วยทุกท่านเลยครับทุกท่านเนาะแต่ถ้ากังวลนะครับดูคลิปนี้ต่อไปนะครับผม ประกันตัวนี้นะครับจะเข้ามาแก้ปัญหาคนที่กังวลเรื่องของอายุสั้นเกินไปหัวหน้าครอบครัวจากไปก่อนวัยอันควรหรือนะครับผมวันนี้ใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่ไม่ว่าจะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับผมเนาะถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายๆกับครอบครัวหรือตัวท่านนะครับผมเนาะนะคนข้างหลังเนี่ยจะได้เงิน1ล้านบาทช่วยเข้ามาแก้ปัญหาอายุสั้นเกินไปมีมรดกก้อนโตให้คนข้างหลังครับ ท่านใดที่กลัวนะครับผมเนาะแก่ไปนะครับผมไม่มีคนดูแล ประกันตัวนี้นะทุกท่านนะครับผมเนาะเบี้ยบางส่วนนะครับออมไว้ทุกท่านด้วยอายุครบ90ปีนะครับรับเงินคืนไป 200,000 บาทเอาไว้เป็นค่าฌาปนกิจเนาะในอนาคตนะถึงจะไม่มากนะครับผมเนาะแต่ว่าอายุครบ90มีเงินคืนให้ 200,000 บาทเลยครับผม ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนะครับพิการนะครับเป็นภาระของคนอื่นทุกท่านกังวลไหมครับถ้ากังวลนะครับประกันตัวนี้ครับช่วยเข้ามาแก้ไขปัญหาคือถ้านะทุพพลภาพนะครับจะมีเงินก้อนโตไหลออกมาให้ทุกท่านเอาไว้เลี้ยงชีพเอาไว้ดูแลตัวเองในยามพิการนะครับผม สุดท้ายนะครับผมโรคร้ายแรงทุกท่านกลัวไหมครับผมมะเร็งกลัวไหมฮะนะครับผมโรคหัวใจนะโรค เกี่ยวกับสมองเนื้องอกในสมองนะเส้นเลือดในสมองแตกอะไรพวกนี้ทุกท่านกังวลไหมครับผมเนาะถ้ากังวลนะครับประกันตัวนี้นะครับผมเนาะจะช่วยในเรื่องของโรคร้ายแรงด้วยคนที่ทำประกันตัวนี้นะครับผมจะได้ใช้แน่นอนถ้าเป็นโรคร้ายแรงนะไม่ต้องรอให้เสียชีวิตถึงจะได้เงินนะถ้าเป็นโรคร้ายแรงนะครับ50โรคร้ายแรงได้รับเงินก้อนออกไปนะครับผมเนาะจะมีเงินก้อนให้เอาไว้ไปรักษาเอาไว้ไปใช้ชีวิตเอาไว้ชำระหนี้ต่างๆในกรณีที่ทำงานไม่ได้แล้วนะครับผมเนาะประกันตัวนี้ก็คุ้มครองเกี่ยวกับโรคร้ายแรงด้วยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับทุกท่านกังวลเรื่องไหนครับใน4สมการชีวิตที่เราจะต้องเจอนะแต่ไม่ต้องไปคิดมากครับทุกท่านเพราะว่ากรมธรรม์มรดกโรคร้ายแรงของ FWD นะครับผมเนาะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา4สมการชีวิตนี้เลยอายุสั้นเกินไปก็มีเงินก้อนอายุยืนเกินไปก็มีเงินคืนทุพพลภาพก็ได้เงินครับเป็นโรคร้ายแรงก็ได้เงินครับเล่มเดียวจบเลยนะครบเลยนะครับแก้ไขปัญหา4สมการชีวิตหรือ4ปัญหา4ความกลัวที่เราจะต้องเจอนะครับผมเนาะไม่ต้องไปซื้อหลายเล่มให้เปลืองเงินครับเล่มเดียวครบจบเลยนะครับผม ท่านใดสนใจซื้อประกันนะครับผมเนาะ FWD ของเรานะครับผมเนาะอาร์ตบริการถึงหน้าบ้านนะกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมเนาะโทรหาอาร์ตเบอร์นี้ได้เลยนะครับอาร์ตจะไปบริการทุกท่านถึงหน้าบ้านนะครับผมเนาะแต่ยังไงแล้วทักข้อความกันมาก่อนนะครับผมเนาะอาร์ตให้ข้อมูลแล้วก็นะตอบข้อสงสัยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเรานัดกันไปเจอที่บ้านนะครับผมเนาะยินดีบริการทุกท่านนะกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมทักหาได้เลยนะ